ภัยรายวัน โดย สุคนธ์ ชัยอารีย์ ตอน ตำรวจสีดำ ใครแต้มให้ วิญญาณบริสุทธิ์ป้าบัวผันคนเร่ร่อน ไร้ที่อยู่อาศัย ถูกกลุ่มเด็กเลว ลูกตำรวจทำร้ายเธอเสียชีวิต เธอคงเดินทางสู่สุคติ หลังได้ทำหน้าที่ตามรอยกรรม ที่บัดนี้ ผลกรรมเหล่านั้น เริ่มทำหน้าที่กับผู้กระทำ จะต้องถูกจัดการตามกฎหมาย และกฎแห่งกรรม ที่กฎหมายจะละเว้นเห็นแก่ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไม่ได้ส่วนกฎแห่งกรรมก็ทำหน้าที่ให้มนุษย์มองเห็น ไม่ต้องรอในชาติหน้าชาติไหน วิญญาณอันบริสุทธิ์ของเธอ ป้าบัวผันก็ช่วยเป่าคดีให้สามีเธอ ที่ตำรวจยัดข้อหาเป็นคนฆ่าหลุดพ้นได้แล้ว ตำรวจพวกนี้ต้องได้รับผลกรรมสืบทอดกันไปถึงครอบครัวของเด็กเกเรทั้งหมด ตำรวจเลวกับเด็กเลวโยงถึงครอบครัวของเด็กและเยาวชน คงปฏิเสธไม่ได้กับเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด ที่มาสังคมชี้หน้าได้ มาจากครอบครัวขาดความเอาใจใส่ดูแล อ้างว่าต้องทำงานหาเงินเลี้ยงดูลูก ต้องรู้ใช้เงินเลี้ยงลูกที่เดินทางผิดชีวิตก็เปลี่ยนไป กว่าจะเรียกคืนได้ คุณจะหาเงินซื้อกลับคืนมาคิดแบบคนยุคนี้เงินซื้อทุกอย่างได้หมด ก็ต้องไปลงทุนในนรกโน้น ตำรวจก็เช่นกัน เป็นตำรวจของประชาชน กับใช้อำนาจหน้าที่เอาคนดีเข้าคุก คุณก็รู้ อนาคต นรกชัดๆ เจ้านายตำรวจต่างโตกันมา มองเห็นรอยบาปนอกรีด จากการใช้อำนาจชั่วต่อประชาชนบริสุทธิ์ คือดงโจรที่มองเห็นตำรวจพยายามบอกกับพวกเราว่า เขาคือกระดาษสีขาว แค่มีรอยแต้มจุดดำนิดเดียว จะมามองพวกเขาเป็นตำรวจสีดำทั้งหมด ไม่เป็นธรรมอย่างยิ่ง แต่มีคำถามตามมา แค่จุดดำจุดเล็กๆเพียงจุดเดียว ตำรวจดีทั่วประเทศนับแสน เหตุใดไม่ช่วยกันลบ ตราบาปตรงนั้นทิ้งไป ก็ต้องยอมรับ เรายังต้องการตำรวจสีขาวมาปกป้องยืนเคียงข้างเราต่อไป เพราะเขาคือผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ หาใช่มีไว้พิทักษ์โจรไม่ เราไม่ต้องการจุดดำในรอยด่างตรงนั้น พวกคุณช่วยกันลบออกให้หมด สายพันธุ์อันตรายต่อสังคมตรงนั้นไม่ได้ หรือมองเห็นรอยด่างตรงนั้นยังต้องมีไว้หาผลประโยชน์ จึงช่วยกันแต้มใส่อีก ชัยอารี สืบจากข่าวรายงาน